บ้าเปล่า
มึงให้ มึงดังเลยล้านวิวเลยโอ้โหดูติปลาตัวใหญ่มาก เฮ้ย มึงลงไปดิ
เฮ้ย
ปลาดุกเว้ย
ปลาดุก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมต้นกาสกานะครับวันนี้สวัสดีชาวกาสกล้ากันทุกคนนะครับวันนี้เราอ่ะ มันเป็นวันดีวันปีใหม่ม้งนะครับก็เลยแบบอยากจะทำบุญไงก็เลยซื้อฟาร์มเฮาส์มานี่นะครับ4ถุงมาดูปลา
ปุ๊บโทรศัพท์ร่วง
โอ้ปลาแบบเยอะมากทุกคนเราก็จะเนี่ยจะส่ง
หน่วยกล้าตายไป2นายนะครับ
เราจะเอาพลาสติกที่อยู่ตรงข้างบนขนมปังออกก่อนนะครับเขาบอกว่าห้ามเอาไม่ให้เอาขยะทิ้งลงน้ำ เรายังมีเพื่อนลงไปด้วยใครลงไปกับกูบ้างวะ ขอเสียงอาสาโดยที่ไม่ต้องระบุตัวตน ใครลงไปบ้างอะ
อ่ะ
พี่นายหนึ่งห่อครับ
พี่นายหนึ่ง
นายก มึงจะลงน้ำกับกูเปล่า
นายก ว่าไงนายก
นายก มึงจะลงน้ำกับกูมา
ไม่ลงครับ
ทำไมวะ
ตรงนี้ เกียดเป็นนะ
ไปเถอะทำบุญช่วงปีใหม่
อ่ะ อีกถุงหนึ่งอ่ะพี่นาเลยดูอ้าปากรอแล้วนาย
โอ้ดูดิ ประมาณ10 กว่าโลได้อะ
เนี่ยอ้าปากรอแล้วเนี่ย
เราจะให้แบบใกล้ ตอนนี้ประสบปัญหา มีผู้ดูแลที่นี่เขาบอกว่าไม่ควรจะให้อาหารเป็นถุงนะทุกคนก็เลยแบบต้องขออนุญาตหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
ขนมปังคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ลอง sample เลยดีกว่าเราอะ ถ่ายมา หนึ่งแผ่น โอ้โหจับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปลาดุกเยอะเนาะ บ้าเปล่า
มึงจะให้มันแกะกินเองเหรอวะ
ไอ้น้อง แก่กันเองแล้วลูกแบ่งกันแบ่งไม่เป็น
เออดูคว้างไปอ่ะโอ้โห มาถึงมั้ยวะ
ไม่มีปลาเลย
มึงคิดดูดิคนลงไปจะเป็นไงวะ
โอ้ยเชี่ยมึงดูปลาดุกตัวนี้โคตรใหญ่อ่ะ ตัวสีดำอ่ะ
เฮ้ย มีเขาจะเทเป็นถุงวะอ๋อเขาหว่านลง
อ้าว โอ้ไม่เจอแล้ว
เฮ้ยจังหวะนี้ลงไปได้นะ โอ้โหแบบ
ลงไปแย่งหั่นปลา
เออ ลองลงไปนะ
เออ
กูก็อยากลองลงไปว่ะ ซื้อมาถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผม500
500หรอ
500
เมื่อ
อันนี้คือมาแก้บน
อ๋อ
กี้เขาอะไรอ่ะ
<laughs> เขาบอกว่าเทอาหารเยอะเกิน
อาหารเยอะเกิน ปลาตายได้
ไหน มึงมานี่ มึงมานี่ไป
มึงเอาจริงเหรอ
เออมึงเชื่อกู มึงดังเลยล้านวิวเลย
กูกลัว
เดี๋ยวกูเป็นเพื่อน ไปค่อยๆลงไป เนี่ยเอาแค่ตรงเนี้ยเอาแค่มึงนั่งขับสมาธิตรงเนี้ยอ่ะ พี่นายลงไปครับ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึง
อะไร เออ ไปแล้วเฮ้ยเร็วดิเออมึงเชื่อกู เฮ้ยกูรักมึงว่ะปลาไม่มีพิษมึงเชื่อกู
ปลาไม่มีพิษแต่มีตอ
เออเนี่ยมึงลงไปเลยเนี่ยได้อยู่
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ย เออลงไปมึงลองเอาตีนลงไปแล้วยืนก่อนแล้วค่อยนั่ง
กูเหยียบกูกลัวเหยียบปลา
ไม่เหยียบ เออเหยียบ
น้องขอทางหน่อย
ไป
ไอ้เหี้ย
ไป เพื่อยอดวิวนะเว้ย ลงไปโอ้โหดูดิปลาตัวใหญ่มาก เฮ้ย มึงลงไปดิ นายกูรักมึง ไอ้นาย เห็นปะปลาไปพุ่งหน่อยลงไปดิมึงลงไปดิ
กูกลัว
เฮ้ยมึงไม่ต้องกลัว
กลัวปลา
กูอยู่ข้าง กูอยู่ข้างมึง เอาขาแล้วยืนลองยืนก่อน ลองยืนก่อน
ฮะ ไอ้น้อง พูดจริง
อย่าไปหลอกมัน
ลองยืนก่อน มึงลงมาดิ เอาขา
ไอ้เหี้ยปลาตัวใหญ่เกิน
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะพี่นายของเราก็กลัวปลากัดนะครับ กลัวปลามันจะกัดตีน
มึงลงไป มันไม่กัดมึงหรอก
กลัวเหยียบปลา
ไม่เหยียบมันรู้อยู่ อย่าจ้า ไม่กล้าดูมีคนให้กำลังใจเต็มเลยน้องๆให้กำลังใจพี่นายเต็มเลยนะครับ
นี่นะครับ
น้องกล้าลงไปปะ
น้องเชียร์พี่นายหน่อยดิ
เฮ้ยไอ้นายลงไปแล้ว
พี่นายสู้ๆพี่นายลงไปแล้วพี่นายสู้ๆ
เฮ้ยนายขนมปังว่ะ เฮ้ยมึงลองให้แบบให้ กับมือลงไปอ่ะ เฮ้ยมันเหมือนรู้ว่ามีคนอ่ะ นะครับพี่นายลงไปแล้วนะครับ มึงนั่งดิมึงนั่งลง มึงนั่งลงดินั่งลง
ฮะ
เฮ้ยกลัวเลยเพื่อนนะ
เออ เฮ้ย
เอาไหนใจอะไร เฮ้ยงู
เหี้ยก็
ว่ามันหลอกมันหลอก ไม่มีเชี่ย
นายมึงต้องลองนั่งลงแล้วให้มันว่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันลื่นๆว่ะ
มันลื่นๆอะไรลื่นๆวะ
เฮ้ย
เหี้ยปลาเยอะเกิน
มึงลองจับเงี้ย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 
ไหนมึงลองนั่งค่อยๆนั่งค่อยๆนั่งนั่งกูเนี่ย
เฮ้ เฮ้
เฮ้ยมันไม่กล้ามาแล้ว
โยนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เลย
ช่วยด้วย
เฮ้ยน่ากลัวใช่ไหมเลย
มันไม่มาแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันปลาดุก
ไอ้มันอยู่ๆอ่ะ
ปลาดุกเว้ย
ปลาดุก
อะไรวะ
อะไรของมึงเนี่ย
คืออารมณ์มันจะเป็นแบบ อะไรหยืดๆเฉียดๆอะ
เสียวๆอ่ะ
ไหนๆก็เปียกแล้วโดดเลยไหม
เฮ้ยมันหนีว่ะ มันกลัวคนว่ะ
เออมันกลัวมึงก็ไปดิไปเรื่อยๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย มันหยืดๆว่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยหมดถุงแล้วเว้ย ฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไปไหน เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นนะเว้ย
อย่าไปกลัวมัน
มึงลงมาไหม
มันไม่มีพิษอย่าไปกลัวมันดิ
เดี๋ยวเราลองคาบ
เอาใส่ไข่เอาใส่ไข่ มันจะกล้ามากินไหมมึงว่า มันไม่กล้า
ไอ้เหี้ย
ว่ามันไม่กล้ามากินหรอก
ไม่มีว่ะ บังหมดแล้ว สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราก็มาเล่นน้ำต่อนะครับตรงนี้มีคนให้อาหารปลาโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเราจะลองกระโดดไปว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่นายจะกระโดดแล้วนะครับไปเลยครับ กระโดดให้มันวงแตกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอารมณ์เหมือนซีเรียลในนมอ่ะ
เหรอ ถ้าแค่นั้นนี่โดดพอแล้ว
เอาเลยโดดธรรมดานี่แหละเลย3 2 1ไปแล้วครับ อาหารปลาแตกดูสิ กูไม่โดดแล้วปลานี่ โอ้โหมีฟองอากาศเต็มเลย
ตอนนี้นะครับพี่นายของเรานะครับก็อยากจะโดดน้ำ
กูไม่อยากโดดแล้ว จุกเลย
ต้นไม่ยอมเล่นน้ำนะครับ เพื่อนก็เลยจะจับ โยนน้ำแล้วนะครับ
กูเล่นเองกูเล่นเอง
เฮ้ยมึงมาด้วยกันมึงต้องเล่นด้วยกันดิวะ
เดี๋ยวเราค่อยเอาเสื้อผ้าไปซักทีเดียวก็ได้นะ
ใช่ไง
เอ้ยไปแล้ว ไปกลับบ้าน กลับบ้านแล้วเว้ยกลับบ้านแล้ว นะ ไปกลับบ้าน
เฮ้ยกูสัตว์โดดแล้วเนี่ยเหี้ยกูโดดของจริงแล้วเนี่ย จะเอาอะไรกูก็โดดแล้วเนี่ยเหี้ยอะไรของมึงอีก กูก็โดดแล้วไอ้สัตว์ด้วย มึงอะวางกล้องเลย
กูต้องถ่ายไอ้สัส
ให้โดดถ่าย
มึงไม่ต้องถ่ายละมึงไม่ต้องถ่ายละ
มึงอะโดดเลยไอ้เหี้ย
มันเลยแหละทีนี้
กู ไปเลย
ไปสาม จับมัน
ไม่เอาไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ ไม่ได้วะสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ต้นด้วยนะครับ บ๊ายบาย